อะไรคือสาเหตุที่ทำให้พี่เป็นเนื้องอกในสมอง
สาเหตุที่เป็นเนื้องอกในสมอง คุณหมอบอกว่าไม่สามารถบอกสาเหตุที่แท้จริงได้นะคะ พอหลังจากแม่ต้าหายป่วย เราก็มาเรียนรู้เรื่องสุขภาพใช่ไหม มันทำให้เรารู้อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วอะเรื่องของสุขภาพมันมักจะมีต้นเหตุอยู่เสมอ เรามักจะชอบได้ยินคำพูดที่ว่าดูคนนั้นสิไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าตอนนี้ป่วยเป็นโรคนู้นโรคนี้ค่ะคนนี้นี่ออกกำลังกายทุกวันเลยตอนนี้ป่วยเสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามักจะได้ยินคำพูดแบบนี้นะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะใช้ชีวิตให้มันสบายนะคะไม่อยากมาโฟกัสเรื่องการดูแลตัวเองในทุกๆด้าน แต่ความจริงพอเรามาเรียนรู้แล้วเราทำให้รู้ว่าปัจจัยการเกิดโรคน่ะมันคือเรื่องเดียวแหละคือการใช้ชีวิตของเรา พันธุกรรมมันมีส่วนแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ก็จริงอยู่นะคะที่บางคนเนี่ยเหมือนจะใช้ชีวิตดี แต่ก็ยังมีโรคนะยังป่วยได้อยู่ เพราะว่าปัจจัยมันไม่ใช่แค่สิ่งเดียวไง มันคือทุกสิ่งร่วมกันหมดเลยนะคะ มันคือหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน อากาศใช่ไหมคะ สิ่งแวดล้อมมลพิษมลภาวะต่างๆ การนอนอารมณ์นะคะ มันคือหลายสิ่งที่มาประกอบรวมกัน ไม่ใช่จากอย่างใดอย่างหนึ่งออกกำลังกายอย่างเดียวจะไม่ป่วยก็เป็นไปไม่ได้ทานอาหารดีอย่างเดียวแล้วจะไม่ป่วยก็เป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดเรานอนแย่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายสาเหตุมากเลย ถ้าย้อนกลับมาของตัวเอง ถ้าให้แม่ต้าวิเคราะห์นะคะ จากสิ่งที่เราเรียนรู้มาแล้วเนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องของการพักผ่อนและความเครียดที่ณเวลานั้นเนี่ยเรายังกำจัดความเครียดไม่ค่อยเป็น ซึ่งต่างกับตอนนี้ละต้องบอกว่าคนเราพอได้ป่วยครั้งหนึ่งเนี่ยมุมมองชีวิตจะเปลี่ยนไปเลย เรียกว่าเป็นเรื่องดีในเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นแล้วกัน แต่ถ้ามาดูในเรื่องของข้อมูลงานวิจัยต่างๆนะคะ ปัจจัยในการเกิดโรคเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่หลายอย่างเนี่ยพูดเหมือนกันหมดเลย ก็คือเรื่องของการอักเสบในร่างกาย การอักเสบเรื้อรังที่สุดท้ายจะตามมาสู่โรค เอ็น ซี ดี นะคะ หรือโรคอย่างมะเร็งเนื้องอกต่างๆนะคะแม่ตั๊กก็เชื่อว่านี่แหละมันเกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย การอักเสบเกิดจากอะไรได้บ้างก็นี่เลยอาหารที่มันไม่ดี อาหารแปรรูป น้ำตาลสูงๆ ก็ก่อให้เกิดการอักเสบมากๆนะคะ ความเครียด การนอนน้อยทุกอย่างสะสมให้เกิดการอักเสบหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูต้นตอที่แท้จริง มันก็คือการอักเสบที่เรื้อรังในร่างกาย จนเกิดการผิดปกตินะคะภูมิคุ้มกันผิดปกติ เซลล์ในร่างกายผิดปกติทำให้เกิดเป็นโรคร้ายขึ้นมา เพราะฉะนั้นแม่ต้าเชื่อว่าการป้องกันตัวเองเนี่ยมันดีกว่าการไปรักษา การที่จะป้องกันก็คือเลี่ยงสิ่งที่ก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายนะคะ ทุกอย่างเลยทั้งอาหารนะคะ ความเครียดเราต้องจัดการให้เป็นนะคะ การนอนนะคะ การออกกำลังกายก็ช่วยได้นะคะ และอีกสิ่งที่สำคัญก็คือเราก็ต้องหมั่นทานอาหารที่ดีด้วย เพื่อเติมสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ สารลดการอักเสบต้านการอักเสบในร่างกาย ก็จะเป็นวิธีการดูแลป้องกันในการเกิดการอักเสบเรื้อรังนำไปสู่โรคต่างๆได้ค่ะ